เนื่องจากเทศกาลปีใหม่ปีนี้ เราก็อยากขอขอบคุณทุกๆท่านที่ได้ให้ความอุปการะเมตตาซื้อสินค้าจากนิสสันเรา และเนื่องจากช่วงนี้เป็นช่วงโควิด ทุกๆคนก็ขอให้ เข้มแข็งอดทนและสู้สู้ต่อต่อไปนะครับ ผมคาดว่าคงคงไม่นาน พวกเราจะได้กลับมาสู่ปกติเดิมนะครับ ก็ขออนุญาตขอบคุณครับ สวัสดีปีใหม่ทุกๆท่านครับ ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งใกล้สิ้นปีก็ไปแล้วนะฮะ ก็ก่อนอื่นเลยผมอยากจะขอบคุณลูกค้าในจังหวัดอุบลนะครับที่มาอุดหนุนกับทางด้านสินค้าของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นศูนย์บริการหรือว่าทางด้านรถใหม่นะครับก็เนื่องจากปีนี้เนาะเราประสบปัญหาในเรื่องของสภาวะโควิดนะฮะอยากให้พี่น้องทุกคนแม้กระทั่งลูกค้านะครับทุกคนเลยนะฮะดูแลสุขภาพเยอะๆนะครับยังไงก็ตามนะครับเราจะกัดฟันสู้ไปด้วยกันนะฮะปีหน้ายังไงเดี๋ยวเราลุยไปด้วยกันครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะทุกท่าน ขอให้มีความสุขมากๆนะคะร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงค่ะโชคดีปีใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะก็ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่มาออกรถที่สยามนิสสันอุบลราชธานีนะคะ ปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกท่านเดินทางด้วยความปลอดภัย ค้าขายร่ำรวย เฮงเฮงเฮงตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีครับ เนื่องในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นะครับ ขออำนวยอวยพร ให้คุณลูกค้าประสบผลสำเร็จในชีวิตนะครับ สมหวังดังปรารถนาทุกประการนะครับ และขอขอบคุณลูกค้า ในส่วนของการเข้ารับบริการในศูนย์ นิสสันอุบลราชธานี ขอขอบคุณครับ
สวัสดีครับ เนื่องในโอกาสส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ ทางศูนย์ซ่อมสี D Auto Group นะครับ ต้องขอขอบคุณทางคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่ให้ความไว้วางใจกับศูนย์ซ่อมสีของเรานะครับ ให้เราได้ดูแลรถของคุณลูกค้านะครับ ผมก็ขออวยพรนะครับ ในวาระขึ้นปีใหม่นะครับ ขอให้ลูกค้าทุกท่านนะครับ มีแต่ความสุขนะครับ คิดสิ่งใดให้สมปรารถนานะครับ ร่ำรวยเงินทอง ขอบคุณครับ
ขอบคุณลูกค้าที่มีความไว้วางใจเรานะคะ ปีใหม่นี้ขอให้ลูกค้าทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงโชคดีปีใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ปีนี้ก็ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่เลือกไว้วางใจที่ซื้อรถนิสสันกับทางเรานะครับ ในส่วนนี้ก็ขออวยพรปีใหม่ ขอให้มีแต่ความสุขคิดสิ่งใดก็ขอให้สมหวังนะครับ ในส่วนนี้ผมก็ ขอสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่มาใช้บริการของเรานะคะ ปีใหม่นี้ขอให้ทุกท่านจงพบแต่สิ่งดีๆ พบเจอแต่สิ่งดีๆ อย่าลืมมาใช้บริการของเราต่อเนื่องนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ทางบริษัทขอขอบคุณลูกค้าที่ให้ความเชื่อมั่นและความไว้วางใจในการใช้บริการศูนย์นิสสัน D Auto Group ทุกสาขา และเนื่องในโอกาสปีใหม่ ขอให้ลูกค้าสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวย เฮงเฮงปังปังนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่ให้การสนับสนุนเราในปีนี้นะครับ แล้วก็พบกันปีหน้านะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ขอให้ลูกค้าทุกท่านเดินทางปลอดภัยนะครับ แล้วก็มีความสุขมากๆในปีหน้านะครับ หมดหนี้หมดสินนะครับ อย่าลืมเข้ามาใช้บริการที่ Nissan D Auto Group ของเราทุกสาขานะครับ ขอบคุณครับ
ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะที่ไว้วางใจให้เราดูแล ในปีใหม่นี้ขออวยพรให้ทุกท่านนะคะมีสุขภาพที่แข็งแรงร่ำรวยเงินทองตลอดปีแล้วก็ตลอดไปสวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการศูนย์บริการของเรานะคะ ปีใหม่นี้ขอให้ลูกค้าเฮงๆรวยๆปังๆค่ะ สวัสดีค่ะ
ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่เธอ